เป็นไงสีตาเธอเอามั้งไหมล่ะ
อะไรนะ
สีตานั้นอะ สีตานั้นอะ
สีฟ้า
เธอเอามั้งไหมล่ะ
สีฟ้าสีเขียวสีอะไรอ่ะอันนั้นคือสีอะไร
มันคือสีเทาเทาฟ้าเทาฟ้า
เลิศนะ แต่ฉันต้องไปย้อมผมก่อน เดี๋ยวฉันไปย้อมเป็นสีอะไร
ได้เหรอ ได้เหรอ
ไม่รู้
ฟ้องดีกว่าฟ้อง ฉันจะไปย้อมผมเหมือนโฟนบ้างแล้วได้เหรอ
หาวาระโอกาส ไม่ยอมชั่วขณะไงมันน่าจะมีอะไรที่มันแบบยอมได้แค่วันเดียวอะไรอย่างงี้มีปะ หรือใส่
เฮ้ยก็มี
ใส่วิก
พอพอลิงหาพี่ถาคุงเลย
เออพี่ถาคุงโอ้ยพี่ถาคุงน่ารักมาก ช่วงนี้พี่ถาคุงฮอปเจมีไนน์โฟร์ทนะครับ
แล้วลุ้นกับพี่แจ็คใช่ไหมอยู่กับพี่แจ็คสองคนก็นั่งลุ้นกรีดดูกันเสร็จพอมันลุกออกมาเสร็จใช่ไหมฉันส่งไปให้อีเอิญบอกเป็นไงลูกชายอีเอิญพิมพ์มาว่าหล่อมากหล่อเกิน
เออ
<laughs> อีเอิญพิมพ์
หล่อเหมือนไม่ใช่คนไทยอ่ะ
เธออย่าอวยมากเธอก็เธอคิดถึงเขาแหละเรื่องของเรื่อง
นั่นเน่นั่นเน่
แล้วก็จับผมเหมือนกันเลยยืนจับผมกันอยู่เงี้ยสองคนไปเลย อ่านไลน์ไม่ทันเลยนะครับทุกคนผมออกไปแล้วดีกว่าคุยกับเจมีไนน์เถอะอย่ามายุ่งอะไรกับผมเลย
นี่ เอา เธอจะไม่รู้ฉันคุยอะไรในไลฟ์แต่ฉันคุยไม่เป็น
เธอก็คุยเหมือนที่เธอคุยกับฉันกับคุยกับทุกคนอย่างเช่นเธอนึกเรื่องมาก่อนว่าวันนี้เธอ เอ๊ะฉันว่าเธอพูดน้อยๆดีกว่าไม่เอาละเปลี่ยน
<laughs> พูดน้อยๆแหละดีแล้วเนาะ
ฉันว่าเออเธอพูดพอประมาณดีกว่าเขาถามมาแล้วก็ตอบไปแล้วก็
<laughs> โอเคได้
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าโฟนลงมาแล้วเดี๋ยวจะกดวิดีโอคอลไปนะ
พี่จัก ได้
โอเค
เอามา
งั้นพี่ต้องออกก่อนนะ
โอเค see you baby I love you สวัสดีครับทุกๆคนที่อยู่บนโต๊ะนะครับ
ครับ
สวัสดี ครับ นี่ล่ะ อ้าวแฟนคลับไม่มีโอกาสได้เห็นจ้า ไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรจ้า คือตอนเนี้ยผมอยากรู้ว่าใครดูผมอยู่นะครับแต่ว่า ไม่เห็นขึ้นเลย ไม่มีใคร ขึ้นมาเลย มันไม่ใช่ไม่มีใครขึ้นหมายถึง ไม่มี มันเปิดดูไม่ได้ตีแบดที่ไหน เดี๋ยว ผมส่งโลไป พอผมก็ไปกับคนอื่นเหมือนกันเป็นตีเป็นกวนอะนนแข่งกันอะแบบ เดี๋ยวส่งโลไปให้ อยาก เห็นแฟนพี่นนท์อะ อินไว้คน มัวซั่วแล้วนี่ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว ถ้าได้ไปจะพาไปด้วยอุ้ยจริงเหรอ อุ้ยอยากเห็นแฟนเธออะ ผมขออนุญาต นะ นี่คุยเรื่องเจมีไนน์ดีกว่าได้เลยเรื่องผม ตอน นี้ผมกำลังทำเพลงอยู่ครับ แล้วก็ เนี่ย กำลังอยู่ในขั้นตอนการ ทำเพลง ได้เพลงแบบไหนอ่ะอยากฟังเพลงแบบไหนอ่ะ คือผมยัง spoil ไม่ได้เพราะ มันก็ไม่ควรจะ spoil แหละเนาะแต่ว่าหมายถึง คือผมมามีแนวหนึ่งที่ผมอยากทำไปแล้วแต่ว่าผมมาเพิ่งจะมาเปลี่ยนเพราะว่าพอดีว่าโปรดิวเซอร์ไม่ว่างแบบเรียกว่าไม่ว่างทำให้ แล้วก็ ต้องรอคิวอะไรอย่างเงี้ยก็เลย แบบเรียกว่าอะไรตอนเนี้ยคือมันจะมีอยู่สองเพลงที่ผมกำลังจะทำอยู่ใช่ไหม แต่ว่าตอนแรกจะเป็นอันนี้แต่รับเป็นอันนี้มาก่อนโอ้ย <laughs> ก๊อกเลย คุยกับใครดีอุ้ยแม่ดูอยู่ด้วยนี่ไว้แม่เลย ส่งนี้ไม่เข้าแน่นอนเพราะยังไม่ได้แต่งหน้า หรือเปล่า เพิ่งตื่นเปล่า นี่วันก่อนผมเพิ่งลงเรียนไป เป็นเทอมแรกของปีสี่ แต่ไม่น่าจะจบที่ปีสี่ <laughs> จะตั้งใจเรียนแล้วนะครับคน ฝนตกยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่มช่ำ ไว้โมโซละตอนนี้ เผลอๆอาจจะอินไว้แฟนคลับขึ้นมา ไลฟ์ด้วยก็ได้นะเพราะตอนนี้ว่างจริงๆไม่มีอะไรทำเลย แล้วอย่าบอกให้ว่างแล้วไปฟิตเนสนะครับเพราะไม่ไปครับผม